หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนำเสนอแปลงที่ดินอีกรอบนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงจำนวน 109 ไร่ เดิมเจ้าของขายในราคาไร่ละ 75,000 บาท ตอนนี้ลดสุดๆนะคะ เหลือเพียงไร่ละ 60,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เอกสารสิทธิ์นส4จ พิกัดตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท โดยที่ดินอยู่ห่างจากอบต.นะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตร อยู่ห่างจากอำเภอหันคาประมาณ 20 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทค่ะ ประมาณ 40 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 140 กิโลเมตร เป็นที่ดินที่ทำการเกษตรอยู่นะคะ มีการปลูกอ้อยและมันสำปะหลัง ภายในแปลงนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวเขาในมุม 180 องศา มีทางเชื่อมต่อระหว่างแปลงนะคะ เป็นทางสาธารณะผ่านเข้าไป ท่านนายทุนท่านใดที่สนใจ หรือท่านใดที่อยากจะนัดชม สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 091-8194129 1 นะคะสำหรับราคานี้นะคะ ท่านเจ้าของท่านลดให้สุดๆ ขายเกือบเท่าราคาประเมินเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดที่อยากซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน หรือจะซื้อเพื่อปล่อยเช่า หรือจะซื้อเพื่อเก็งกำไร แนะนำเป็นแปลงนี้เลยนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ